คุณหมอครับผมเป็นชายรักชาย มีอะไรกับแฟนทางประตูหลังแล้วเลือดออก จะติดเชื้อจากอุจจาระไหมครับ
อืม
เครียดมาก
กลัวว่าจะติดเชื้อเป็นเชื้อโรคแบบเป็นไข้จากอุจจาระใช่ไหมไม่ใช่เป็นติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี ถูกไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอเค คือบริเวณผนังตรงนั้นน่ะมันก็มันก็มีความต้านทานจากเชื้อโรคระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นบริเวณที่เขาต้องใช้งานมีอุจจาระผ่านเป็นเป็นประจำแล้วก็มีเลือดออกบางทีเราก็เจอได้อย่างตัวเองนึกง่ายๆในกรณีเช่นแบบคนเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อ่าก็มีเลือดออกออกมาทางเอ่อทวารหนักเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังขับถ่ายได้ปกติโดยที่ไม่ได้แบบมีการติดเชื้อเป็นหนองอักเสบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็คือถ้ามันมีเลือดออกอ่ะ ก็ลองสังเกตซิว่าทำไมเลือดถึงออก มันมีการใช้อุปกรณ์อะไรที่มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
อืม
หรือว่า
มันฝืดหรือเปล่าอืมค่ะ
ใช้สารหล่อลื่นไม่พอใช่ใช้สารหล่อลื่นไม่พอหรือเปล่า ใจร้อนไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆค่อยๆปรับ มันจะได้ลดความเสี่ยงในเรื่องของการมีบาดแผล เพราะว่าพอมีบาดแผลเสร็จปุ๊บอะเนื้อเยื่อบริเวณนั้นมันค่อนข้างบอบบาง เส้นประสาทมันก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เวลาเลือดออกมามันน่ากลัวมากอยู่แล้ว คือมันเป็นเลือดแดงสดนึกออกไหม แล้วพอเวลามันหายมันเป็นแผล ปุ๊บกว่าจะหายจนพร้อมที่จะมีกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ใช้เวลาแทนที่เราจะ happy มีกิจกรรมได้บ่อยๆทุกวันต้องมานั่งรอแผลหายแบบเจ็ดวันสิบวัน แล้วค่อยมี activity อีกทีหนึ่งมันก็อาจจะไม่คุ้มค่านะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของติดเชื้อนะ
ค่ะ
คิดว่าโอกาสค่อนข้างน้อย ถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าความเสี่ยงในเรื่องของโรคติดเชื้ออย่างอื่นนะคะ
อืม
แต่ว่าก็คอยสังเกตตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมันมีไข้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันเริ่มถ่ายแล้วมันเจ็บมากแบบกว่าปกติ อาจจะต้องไปให้คุณหมอดู เพราะว่าพวกนี้มันดูจากภายนอกไม่ได้
อืม คุณหมอคะถ้าหากว่า
แต่ว่าหมอว่าโอกาสน้อย
มี
อืม
เอ่อรสนิยมเป็นชายรักชายเนี่ยมีเซ็กทางประตูหลังคุณหมอพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าจะมีเซ็กยังไงให้สุขสมแล้วก็ปลอดภัยด้วยพอคุณหมอพอจะมีคำแนะนำไหมคะเผื่อว่าทางบ้านฟังอยู่เนี่ยก็จะได้นำไปปฏิบัติใช้กันด้วย
เหมือนเดิมอันแรกเลยคือต่อให้เป็นชายรักชาย แล้วเราก็สมมุตินะว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันมานาน ยังไม่เคยแบบตรวจเชื้อโรคเชื้อโรคไม่แน่ใจว่าแบบสะอาดไหมคลีนไหมเนี่ย
อืม
ก็ยังแนะนำว่าต่อให้มีเพศสัมพันธ์เป็นชายรักชาย ก็ยังจำเป็นต้องใช้ถุงยางอนามัยนะคะแล้วก็เลือกไซส์ถุงยางอนามัยให้เหมาะสมด้วย
ค่ะ
บางคนใช้แล้วไม่จอยเพราะว่าเลือกผิดไซส์นึกออกไหมเหมือนลองตามไปดูพวกแบบคลิปเก่าๆที่หมอมีคุยกับพี่ภูมิไว้อะบางทีบางทีเราก็จะพูดติดเป็นโจ๊กอะนะ
อา ค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่อย่าไปติดภาพตลกอันนั้นนะ ก็คือหลักๆก็คือต้องต้องใช้ถุงยาง
<chuckles>
เออ แล้วก็เลือกไซส์ให้มันเหมาะกับขนาดรอบวงของเรา ไม่ใช่สมมุติว่าอาจจะใหญ่แต่ไปใช้ถุงยางแบบรอบวงเล็กอย่างเงี้ยมันก็อึดอัดมันก็ไม่ work
อามันอึดอัดค่ะ
หรือสมมติรอบวงเล็กแต่ว่าแบบไปใช้ใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันก็หลวมมันก็ไม่ฟิตนึกออกไหม
มันก็ไม่พอดีกันอะเนาะ <chuckles>
เออ มันก็ไม่พอดี มันก็ไม่ joy อีก มันก็เหมือนแบบเวลาเราแบบใส่เสื้ออะไรที่คลุมตัวเองแล้วเราใส่ถุงมือที่มันแบบย่นๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ work แล้วก็
เออ
ถึงเป็นชายรักชายเนี่ยบริเวณทวารหนักอ่ะมันไม่มีการผลิตสารคัดหลั่งออกมาช่วยหล่อลื่นเหมือนกับที่ผู้หญิงมีตรงช่องคลอดเพราะว่ามันเหมือนถูกสร้างตามธรรมชาติมาสำหรับกิจกรรมนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้สารหล่อลื่น
ค่ะ
ช่วยซึ่งสารหล่อลื่นเนี่ยก็เป็นพวกเขาเรียกว่าเบสเป็นน้ำจะดีกว่าถ้าเบสมันเป็นพวกน้ำมันบางคนแบบชอบกลิ่น
อืม
coconut อะไรเงี้ยเผอิญหมอเพิ่งพูดเรื่อง coconut oil
อา ๆ ๆ <chuckles>
ชอบกลิ่นแบบไปไปใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นสารหล่อลื่นยางก็จะเสื่อมได้ก็ไม่ work หรอกมาเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงพวกใช้แบบน้ำมันนะคะที่มันเป็น
ก็ไม่เวิร์ก
base ก็เลือกใช้ตัวที่มันเป็นเอ่อ water base เป็นตัวช่วยหล่อลื่นดีกว่า
มันก็มีความเชื่อนะคุณหมอว่า อาจจะใช้พวกวาสลีน พวกปิโตรเลียมเจล หรือน้ำมันพืช น้ำมันในครัว อย่างงี้แทนได้ไหม แบบนี้ได้ไหมคะ หรือว่ามันจะยิ่งไปกันใหญ่
น้ำ เบสเบสน้ำมันนะไม่แนะนำเพราะว่าตัวถุงยางเองอ่ะมันทำมาจากยางซึ่งตัวทำละลายอ่ะมันคือน้ำมันเพราะฉะนั้นต้องเลี่ยงเลี่ยงสารหล่อลื่นที่ทำมาจากน้ำมันนะคะ
อืม อา ค่ะ เอาล่ะ ก็ยังไงก็เลือกให้ถูกต้องด้วย เดินเข้าไปที่ร้านขายยา หรือว่าร้านสะดวกซื้อ มีวางขายกันแน่นอน เพื่อความสัมพันธ์ เพื่อเซ็กซ์ที่ราบรื่นเนี่ยนะคะ ก็ต้องใช้ตัวเจลหล่อลื่น่เนี่ยช่วยด้วย
ใช
เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับเซ็กซ์ประตูหลังด้วยนะคะ ลองดูก็แล้วกัน แล้วเรื่องทำคง ทำความสะอาดก่อน หรือว่าหลังมีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังนี่ล่ะคุณหมอสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ?
เรื่องแบบเหมือนที่เขาชอบเรียกกันว่าล้างตู้เย็นน่ะเหรอ
ล้างตู้เย็นใช่
ก็ได้ดีกว่า
<chuckles> อืม
ก็ทำความสะอาดเลยเหมือนผู้หญิงอะผู้หญิงยังต้องทำความสะอาดก่อนเลยนึกออกไหมพอเสร็จปุ๊บก็ยังต้องทำความสะอาดเพื่อลดเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอดไม่สมดุลของผู้ชายก็คือไม่ต่างแต่ว่าทำความสะอาดตอนแรกมันก็ดีกว่าหน่อยไม่งั้นสมมติเรามีกิจกรรมไปแล้วมีอุจจาระติดออกมาด้วยมันก็หมดอารมณ์ได้นึกออกไหมการทำความสะอาดก่อนมันก็ทำให้กิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันรื่นรมมากขึ้นถ้าสมมติว่าเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วอุ้ยมีอุจจาระติดออกมาด้วยหมอว่าก็ไม่จอยแล้วฉันก็ต้องทำความสะอาด
อืม
ก่อนแล้วก็หลังมีกิจกรรมนะคะ
อา ค่ะ